การจะหาแฟนสักคนหนึ่งเนี่ยคุณคิดว่าจริงๆแล้วเราควรใช้สมองหรือว่าเราควรใช้หัวใจมากกว่ากันหลายๆคนก็พูดนะว่าเฮ้ยอยากทำอะไรต้องทำตามหัวใจใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเฮ้ยอะไรมันคือสิ่งที่ถูกต้องกันแน่ระหว่างการใช้สมองกับใช้หัวใจเพราะว่าไอ้สองอย่างนี้ครับมันส่งผลลัพธ์ที่แตกต่างกันเนาะการใช้ใจก็คือเหมือนเราได้ทำตามสิ่งที่ใจเรียกร้องอะอยากทำอะแต่การใช้สมองมันก็ได้ทำตามสิ่งที่เราไต่ตองมาอย่างดีแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้คู่ควรกับเราจริงๆหรือเปล่าแล้วแบบไหนล่ะมันคือการเลือกที่ถูกต้องกันแน่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่ามันไม่มีผิดมีถูกนะไม่ว่าคุณจะใช้สมองหรือหัวใจแต่โดยปกติแล้วเนี่ยครับการตัดสินใจของคนเราเนี่ยมันจะมีอยู่2ระบบระบบที่1คือการใช้จิตใต้สำนึกในการตัดสินใจระบบที่2คือการใช้จิตสำนึกในการตัดสินใจถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือการใช้จิตใต้สำนึกเนี่ยก็คือการทำตามใจตัวเองแต่การใช้จิตสำนึกเนี่ยคือการทำตามสมองของตัวเองเราเจอการตัดสินใจแบบนี้กับทุกๆเรื่องในชีวิตครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการกินการออกกำลังกายการทำงานดูซีรีส์เราใช้การตัดสินใจ2แบบนี้ตลอดทั้งวันยกตัวอย่างเช่นคุณรู้ไหมว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีคุณรู้แล้วคุณคิดว่าทุกคนออกกำลังกายไหมครับแน่นอนว่าไม่ครับบางคนก็เลือกว่าเฮ้ยออกกำลังกายมันเหนื่อยฉันอยากพักผ่อนอันนี้คือการทำตามใจทั้งที่สมองบอกว่าเฮ้ยออกกำลังกายมันดีต่อสุขภาพนะมันทำให้เราแข็งแรงนะแต่ไม่ทำเพราะอยากทำตามใจมากกว่ากินอาหารคลีนดีไหมดีแต่ทำไมถึงเลือกกินของหวานล่ะเพราะอยากทำตามใจการทำตามใจมันเหมือนมันได้รับความสุขมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจทั้งสองแบบนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียในแบบของมันไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนไม่มีอันไหนผิดอันไหนถูกขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถรับผลที่ตามมาได้ไหมถ้าหากคุณกินช็อกโกแลตคุณต้องรู้นะว่ามันจะทำให้คุณอ้วนขึ้นนะแต่ณวันนี้คุณได้ทำตามใจนะแต่ถ้าหากคุณกินอาหารคลีนวันนี้มันอาจจะไม่ได้ทำตามใจคุณแต่อนาคตคือคุณจะหุ่นดีขึ้นนะคุณเห็นไหมว่าแบบไหนมันก็ดีต่อตัวคุณขึ้นอยู่กับว่าณตอนนี้คุณต้องการแบบไหนมากกว่ากันกับการเลือกแฟนก็เหมือนกันครับบางทีเวลาคุณเจอคนที่คุณรู้สึกว่าถูกใจเขาตรงสเปคคุณทุกอย่างเลยนะแต่ว่าเขามีข้อเสียบางอย่างเช่นอาจจะแบบเป็นคนขี้โมโหเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนใช้เงินเก่งหรืออะไรเงี้ยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบแบบนี้เลยสมองของคุณน่ะบอกนะว่าเฮ้ยคนคนนี้ถ้าคบไปในอนาคตเนี่ยปวดหัวแน่แต่ใจเรามันชอบเขาอ่ะเขาตรงสเปคเราอ่ะข้อดีของเขามีหมดแต่ข้อเสียของเขาติดแค่เรื่องเดียวเองแล้วคุณก็นั่งตีกับความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยฉันควรทำตามหัวใจหรือควรใช้สมองดีผมบอกแบบนี้เลยครับว่ามันไม่มีผิดมีถูกถ้าหากว่าตอนนี้คุณต้องการจะลงหลักปักฐานกับใครสักคนคนที่ควรเป็นพ่อของลูกคุณแม่ของลูกคุณอันเนี้ยคุณควรใช้สมองมากกว่าหัวใจเพราะคนคนนี้จะอยู่กับคุณไปอีกนานหรืออาจจะตลอดชีวิตนึกออกไหมถ้าหากคุณใช้อารมณ์ตัดสินทำตามหัวใจสุดท้ายวันหนึ่งมันอาจทำให้คุณกลับมาเสียใจทีหลังก็เป็นไปได้ที่คุณรู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ก็ยังเลือกเขามาแต่ถ้าหากว่าวันนี้กลับกันคุณคิดว่าไม่จำเป็นต้องลงหลักปักฐานก็ได้แค่อยากลองหาประสบการณ์ลองคบดูคุณก็อาจจะใช้หัวใจนำทางก็ได้เพราะมันก็ถือว่าคุณได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตของคุณถ้าหากว่าคุณสามารถจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้คุณก็สามารถทำแบบนั้นได้เพราะฉะนั้นการใช้สมองหรือหัวใจคุณจะใช้แบบไหนก็ได้แต่ถ้าหากว่าคุณรู้จุดมุ่งหมายของตัวเองชัดเจนว่าคุณต้องการลงหลักปักฐานแล้วคุณมาใช้หัวใจนำทางอันนี้อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่คุณเคยได้ยินคำคำนี้ไหมอยากคบกับใครเพียงเพราะว่าเราแค่เหงา อย่าดื่มยาพิษเพียงเพราะว่าคุณกำลังหิวน้ำ คนเราส่วนมากครับตกหลุมพรางกับดักพวกนี้เยอะมาก บางทีเรากำลังเหงา หัวใจกำลังขาดแคลน อยากมีคนมาดูแล หลายครั้งครับเราก็เลือกคนที่ไม่ได้เป็นผลดีกับชีวิตเราสักเท่าไหร่ และสุดท้ายแล้วเราก็มานั่งเสียใจทีหลัง เพราะฉะนั้นครับจะใช้สมองหรือหัวใจก็แล้วแต่เลือกคนที่เหมาะกับสไตล์ที่เป็นคุณ เลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง ในแบบที่คุณเป็นณช่วงนั้น ผมมองว่าแบบนั้นน่ะมันก็คงจะดีที่สุดกับตัวคุณเองณเวลานั้น ในใครที่ชอบใช้สมองหรือชอบใช้หัวใจ ทุกคนลองแชร์กันเข้ามาหน่อยครับใต้คอมเมนต์ว่าส่วนมากแล้วคุณเลือกด้วยหัวใจ หรือเลือกด้วยสมองมากกว่ากัน คุณสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้อ่านกัน หรือถ้าหากว่าใครที่อยากได้ประสบการณ์ที่แบบแชร์กันลงลึกมากขึ้น ตอนนี้ผมมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Moving on with Chong Charis นะครับกลุ่มนี้ครับผมสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมกันเป็น community หนึ่งที่เรามาให้กำลังใจคนอกหักกันสำหรับใครที่ยัง move on ไม่ได้ อยากได้กำลังใจดีๆ คุณจะได้รับกำลังใจกับคนเป็นพันเป็นหมื่นๆคนเลยในกลุ่มกลุ่มนี้ ที่เขาจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้คุณฟัง เพื่อให้คุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่แย่ๆในชีวิตคุณไปได้ และในกลุ่มนี้ครับผมก็ยังจะมีการพูดคุยผ่านไลฟ์แบบพิเศษแบบที่ข้างนอกไม่ได้มีนะครับ คุณสามารถกดจอยเข้ามาได้ที่ Moving on with Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับ แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ